สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ก็สิมาพูดถึงเรื่องเส้นปะเส้นทึบนะครับ การใช้รถใช้ถนนนะครับ การดูเส้นปะเส้นทึบคืออะไรนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเส้นทึบนะครับเส้นทึบแบบนี้แสดงว่าห้ามแซงนะครับ ในช่วงที่มีเส้นทึบ เพราะว่า ก็เป็นกระรถกำลังลงโน้นนะครับ อันนี้ เขาสิมองไม่เห็นรถฝั่งตรงข้ามนะครับ เขาลงเนินมานะครับ การลงเนินมันสิ มีความเร็วนะครับเหตุให้เขา แซงบ่ผ่านนะครับแซงบ่ผ่านเกิดอันตรายนะครับ เขาก็เลยมีเส้นปะ เส้นทึบนะครับ เขาเลยเฮ็ดเส้นทึบมาไว้เพื่อให้เฮาฮู้ว่า ในช่วงเส้นทึบเนี่ยอย่าเพิ่มแซงนะครับคันแซงมันอาจจะมีอันตรายเฮามองบ่เห็นรถด้านหน้านะครับ เพราะว่ากำลังขึ้นเนินหรือลงเนินลงมานะครับ ถ้าเป็นเส้นปะแบบนี้แล้วก็ ถึงจะ แซงได้นะครับ ถึงจะแซงได้ ก่อนอื่นก่อนใดก่อนที่เฮาก็สิแซงก็ตามเฮาก็ต้องเบิ่ง รถหลังนะครับ รถหลังและรถหน้าด้วยนะครับ รถมาด้านหน้า นะครับ ว่ามันมีรถมีหยังบ่นะครับ แล้วก็เบิ่งกระจกหลังนำนะครับ ว่ามีรถกำลังสิแซงเฮา มาบ่นะครับ เฮาถึงจะปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ นี่คือเส้นทึบอีกนะครับ เส้นทึบเพราะว่า กำลังสิขึ้นเนินนะครับ คันเฮาแซงช่วงเส้นทึบ รถเฮาก็สิอืด ด้วยนะครับ อีกอันประการหนึ่งก็คือมันกำลังขึ้นเนินนะครับ มันกำลังขึ้นเนินรถเฮาก็สิเร่ง ขึ้นเนินลำบาก ส่วนที่ฝั่งที่เขาขับมานะครับ เขาลงเนินนะครับ เขาจะติมีมาด้วยความเร็วนะครับเหตุให้เขาแซงบ่ผ่านนะครับ เกิดอันตรายได้นะครับ เขาถึงได้ทำเส้นทึบนะครับนี่นะครับ เฮามองไม่เห็นเพราะเฮาขึ้นเนินมาก็จะเห็นรถฝั่งตรงข้าม ขี่สวนมาอย่างนี้นะครับ เหตุให้เกิดอันตรายได้นะครับสำหรับเรื่อง เส้นทึบนะครับเส้นทึบ ก็สิมีหลายอย่างบางทีเส้นทึบห้ามแซงเพราะว่าด้านหน้า จะมีทาง เลี้ยวนะครับ มีทางเลี้ยวทางโค้งหักศอกนะครับ นี่นะครับ นี่มีด้านหน้านะครับ อาจจะมีทางเลี้ยวเห็นลูกศรไหมครับนี่ ลูกศร ลักษณะนี้นะครับ ก็คือส่งเป็นโค้งหักศอกเลี้ยวไปทางขวานะครับ โค้งหักศอกเลี้ยวไปทางขวา ก่อนเขาจะถึงโค้งเขาก็ ตีไฟเลี้ยวนะครับ ตีไฟเลี้ยวแล้วก็ เหยียบเบรกนะครับ ลงเกียร์ต่ำนะครับ แล้วก็เบิ้งรถที่เขามาเส้นตรงนะครับนี่ เขาก็เบิ้งรถเส้นตรงมาไม่มี ขวาไม่มีนะครับเขาก็ ค่อยไปนะครับ แบบนี้นะครับ จะปลอดภัยนะครับนี่ ขนาดเลี้ยวโค้งมาแล้วเส้นนี้ยังเป็นเส้นทึบอยู่นะครับ เพราะว่า มันเป็นเกตที่มัน อยู่ในชุมชนนะครับ อยู่ในชุมชน อยู่หน้าเรือนจำนะครับ เป็นหน้าเรือนจำเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ แล้วก็ เป็นเนินนะครับ ยัง บ่สามารถ แซงได้นะครับ เพราะว่าเป็นเส้นทึบ ถามว่าก็อยากแซงแซงได้บ่นะครับ ก็อยากแซงแซงได้บ่ก็แซงได้แต่ว่ามันอันตรายนะครับสำหรับคนที่ ขับรถสวนมานะครับ หรืออันตรายสำหรับเรานะครับ บางทีบางท่านพอเห็นมีรถมาก็อยากแซงนะครับ ก็แซงได้แต่ว่าอันตรายดังนั้น ไม่ควรแซงนะครับ ไม่ควรแซงเพราะว่า ถึงผิดกฎ ถนนผิดกฎหมายนะครับผิดกฎ หลายอย่างของ ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ เพราะว่า ช่วงที่มันมีเส้นทึบอยู่แบบนี้ก็คือมันเป็นทางโค้งนะครับ เป็นทางโค้ง ส่วนเส้นปะปะ ด้านซ้ายนั่นก็คือ เป็นเส้นปั่นจักรยานนะครับ เส้นปั่นจักรยาน หรือเส้นมอเตอร์ไซค์นะครับ ให้ขี่ออกกำลังกายนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นเส้นทึบอยู่เนื่องจากเป็นขึ้นเนินนะครับขึ้นเนิน นี่นะครับขึ้นเนิน นี่เราก็ลงเนินนะครับเห็นไหมครับเพราะว่าเขาพอแต่มันขึ้นเนินนี่เขาเหลียวไปเห็นนะครับ นี่ตอนนี้มีรถ กระบะนะครับขี่นำก้นผมมานะครับ ขี่นำก้นผมมา เป็นเส้นทึบแบบนี้เขาสีแซงบ่นะครับ เพราะว่ามันมีรถมาข้างหน้านะครับเห็นไหม เขาก็กำลัง อยากสิแซงผมอยู่นะครับ แต่ว่าก็มีรถสวนมาแซงจริงๆนะครับ เพื่อนๆแซงเส้นทึบ เบิ่งนะครับนี่มีรถพ่วงสวนมานะครับ นี่ครับแซงไปแล้วครับ นี่ครับ ก็ถือว่าผ่านไปนะครับถือว่าแซงได้นะครับถือว่า เก่งครับถือว่าเก่งแต่ว่า มันผิดนะครับ ผิดกฎที่ว่าห้ามแซงนะครับ ห้ามแซงเส้นทึบนะครับมันอันตรายนะครับ ถ้าท่านขับไปผ่านไปโดยไม่มีอันตรายก็ถือว่า โชคดีของท่านไปนะครับ โชคดีของท่านไป แล้วก็ที่มาบอกว่า คันผมขับแซ มันไม่ได้แซนะครับมันเป็นถนนสองเลนนะครับเป็นเลนสวนนะครับ เขาก็ขี่ของเขาไปนะครับ ถ้าเขาสิเลี้ยวเขาก็ตีไฟเลี้ยวก่อนสัก50 เมตรหรือ100 เมตรไปเลยนะครับ ถ้าเป็นทางโค้งทางหยังนะครับ ตีไฟเลี้ยวไว้แต่เนิ่นๆ บางคนนี่บ่เบิ่งไฟเลี้ยวดอกครับนี่ รถเก๋งคันนั้นนะครับ ขี่นำก้นผม บ่เบิ่งว่าเฮาตีไฟเลี้ยว มาจี้ตูดนะครับ ขี่จี้ตูดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิได้ข้อมูลในเรื่องเส้นทึบนะครับ เส้นทึบ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ อาจารย์หลายๆ ท่านนะครับ ผู้เชี่ยวชาญในด้านใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ถ้าเข้ามารับชมก็ฝากคอมเมนต์แนะนำนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะได้ถ่ายทำนะครับ บนท้องถนนมาให้เพื่อนๆ บ่ว่าสิเป็นมือใหม่มือเก่านะครับ ได้รับทราบนะครับ บางท่านยังบ่เบิ่งสัญญาณไฟรถบรรทุก ยังบ่เป็น เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาพูดเรื่องการดูสัญญาณไฟรถบรรทุกให้เพื่อนๆ มือใหม่ยังบ่รู้นะครับ ได้ศึกษานะครับ ได้รับชมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ